สวัสดีครับพบกับผม TKJ 19 นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเกาะร้างนะครับ ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่นะครับ เป็นเกาะลึกลับ ก็จะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีบินไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill น้ำแข็งนะครับ ในการไปส่วนเราจะมาตรงนี้นะครับ เราจะใช้ bug ของตัวเกมกันนะครับ นี่เลยนะครับ มาตรงนี้เลย แล้วก็โดดลงไปนะครับ นี่นะครับ เราลงไปที่รูนี้เลย เอาละครับ แล้วเราก็เดินไปเลยนะครับ จะบอกว่าเพื่อนๆอย่าแดดจน stamina หมดนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าเราหลุดขึ้นไปอยู่บนน้ำเนี่ย จะเสียเวลาเปล่าๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าวิ่งยังไงนะครับ หลุดถึงหลุด ก็จะชิดขอบจนเกินไปนะครับ ขอบซ้ายขอบขวานะครับ เนี่ยครับ วิ่งชิดเกินไปมันก็จะหลุดขึ้นมาอย่างนี้ แต่ถ้ามี stamina เนี่ยหลอดเหลืองๆอยู่นะครับ เราก็จะไม่ตายเลยนะครับ โอเคครับมาลองกันใหม่นะครับ ก็โดดลงไปนะครับที่เดิมเรา เนี่ยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ โอเค นี่ก็ดูกันเลยยาวๆเลยนะครับ ก็พยายามเลี้ยงค่าพลังการวิ่งไว้ด้วยนะครับ stamina กระพริบแดงๆนี่คือจะหลุด map นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแบบไวๆนะครับ ภายในเกาะก็จะมีภารกิจให้ทำนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสมบัติลับด้วย ก็อยู่ด้านหลังเกาะนะครับ เดี๋ยวไปถึงเกาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนภารกิจบนเกาะก็ต้องปรับเวลาในเกมเป็นช่วงตีสองถึง6 โมงนะครับ เพราะถ้าเลยเวลานี้ก็จะทำภารกิจไม่ได้นะครับ ก็จะหาไอเทมไม่เจอ หาสถานที่ไม่เจอ หามอนไม่เจอนะครับ แต่ผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไปก็ลองทำกันดูนะครับ มาถึงนี้เราก็เลี้ยง stamina ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องว่ายน้ำต่อนะครับ ก็เดินขึ้นมาเลยนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะต้องโผล่ขึ้นไปบนน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับแถวข้างหน้านี่เลย โอเคครับว่ายน้ำต่อนะครับ เท่านี้ครับถึงเกาะแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ บินมาแล้วไม่ถึงหรือว่า ขี้เกียจใช้ตัวน้ำแข็งแช่มานะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณเกาะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกล่อง มันจะอยู่บริเวณหลังเกาะนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องโดดลงไปแล้วก็อยู่นี่ครับอยู่ตรงซอกนี้แต่ผมเก็บไปแล้วนะครับ เนี่ยครับจะอยู่ซอกนี้เลย แล้วก็พอเพื่อนๆเก็บแล้วเพื่อนๆก็ขึ้นไปทำภารกิจข้างบนนะครับ อย่าลืมพกตัวธาตุลมมาด้วยนะครับทำภารกิจที่นี่ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ